สวัสดีค่ะคุณแคปโครเชต์นะคะ ต่อจากวิดีโอที่แล้วค่ะ การถักลายต่อดอกนะคะ วันนี้เราจะมาถักแถวที่8ถึงแถวที่12กันค่ะ ค่ะพอเราถึงแถวที่8เราจะได้โซ่5แล้วนะคะ ก็ให้เราถักทอคอลงในช่อง โซ่ช่องถัดไปก็คือช่องนี้นะคะ นี่คือควักธรรมดานะคะ ต่อไปเราก็ถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะก็ถักพอ1คอลงในช่องโซ่ ช่องถัดไปนะคะ ให้ได้ทั้งหมด5หลักค่ะ เพื่อนๆก็ถักตามตัวอย่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ขั้นด้วยการถักโซ่5ครั้งค่ะ พอถักโซ่5ครั้งแล้วนะคะ ให้ถักพอ1คอลงในช่องเดิมจำนวน5หลักค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ เราก็จะได้ลักษณะงานแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ถักโซ่5ครั้งนะคะ พอถักโซ่5ครั้งแล้วนะคะ ให้เราควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไปหรือช่องที่ติดกับหลักที่เราถักนะคะ พอเราได้โซ่5งานของเราก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นเริ่มดอกที่3นะคะ ต่อไปนะคะให้เพื่อนๆถักโซ่5ครั้งค่ะ เราถักโซ่5ครั้งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาหรือคอทอลงในช่องถัดไปเลยค่ะ คือช่องนี้นะคะ เพื่อนๆทำตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปค่ะให้ถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ให้เราถักพอ1คอ2ครั้งลงในช่องโซ่นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ จากนั้นเราขั้นด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ถักพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดิมนะคะ ค่ะเราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้งานลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็ถักต่อไปเลยนะคะ เราก็ถักต่อด้วยการถักโซ่5เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องถัดไปนะคะ จะเหมือนกันนะคะ ลงข้ามช่องโซ่ไปช่องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ทำแบบเดิมจนจบแถวนะคะ แล้วก็จบแถวด้วยโซ่5ครั้งค่ะ ค่ะนี่คือเราจบแถวแล้วนะคะ เราจบแถวด้วยโซ่5เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่9นะคะ แถวที่9ให้เราถักเหมือนเดิมค่ะ พอ1คอลงในหลัก ลงบนหลักพอ1คอที่เราถักไว้ในแถวที่8นะคะ ให้ได้ทั้งหมด5หลักค่ะ เรามาดูวิธีค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ถักพอ1คอลงในหลักพอ1คอที่เราถักไว้ค่ะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ เราก็จะได้พอ1คอของเราทั้งหมด5หลักด้วยกันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราถักโซ่5เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไปนะคะ นี่ค่ะควักธรรมดาลงช่องนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถักโซ่5แล้วก็พอ1คอลงบนหลักพอ1คอที่เราถักไว้ในแถวที่8นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด5หลักด้วยกันค่ะ เราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เราจะได้ใบแถวที่3แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ถักโซ่5ค่ะ ถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องนี้นะคะตามตัวอย่างเลยนะคะ ข้ามช่องโซ่มา1ช่องค่ะ ลงที่ช่องนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะให้เราถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอถักโซ่5แล้วนะคะให้เราถักพอ1คอเพื่อนๆสังเกตดูนะคะถึงตรงนี้เราถักพอ1คอ3ครั้งแล้วก็รวบห่วงพร้อมกันบนช่องโซ่ค่ะ การรวบห่วงนะคะถ้าเพื่อนๆตามในวิดีโอที่แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะคะก็คือเราถักพอ1คอแล้วเรายังไม่รวบห่วงนะคะเรารอรวบพร้อมกันก็คือเราดึงเส้นด้ายผ่าน3เส้นค่ะก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ทำซ้ำนะคะถักโซ่ขั้น3ค่ะแล้วก็พอ1คอลงจุดเดิม นะคะ พอ1คอไม่รวบห่วงนะคะพอ1คอ3ครั้งรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะให้ได้พอ1คอทั้งหมด3หลักด้วย3จุดด้วยกันหรือ3หลักด้วยกันค่ะ อันนี้เราจะจบหลักที่3แล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือหลักพอ1คอของเรานะคะ ต่อค่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะต่อไปนะคะให้เราถักโซ่5ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราควักธรรมดาลงในช่องนี้ค่ะข้ามมา1ช่องนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะเริ่มต้นดอกต่อไปค่ะ แบบนี้ค่ะเราก็ถักแบบเดิมจนจบแถวนะคะ ค่ะพอจบแถวเราก็จะจบแถวด้วยโซ่5แบบนี้นะคะอันนี้เราก็จะได้งานแถวที่9แล้วค่ะต่อไปเราจะมาขึ้นแถวที่10นะคะพอเราจบด้วยโซ่5เราจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไป ตามตัวอย่างเลยนะคะเราจะไม่ข้ามช่องโซ่นะคะช่องนี้เลยค่ะ ควักธรรมดา1ครั้งนะคะต่อไปเราก็ถักโซ่5ค่ะ แล้วเราก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไปตามตัวอย่างนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เราถักพอ1คอ นะคะ ลงบนหลักพอ1คอ5ครั้ง รวบห่วงพร้อมกันนะคะ แถวที่10นี้เราจะรวบห่วงพร้อมกันค่ะ เพื่อนๆดูตามตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ ตรงกลีบหรือว่าตรงปลายของใบไม้นะคะ ในแถวที่3ค่ะ ในใบไม้แถวที่3นะคะ อันนี้เราจะจบแถวค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ทำการรวบห่วงนะคะ พอได้แบบนี้แล้วให้เราถักโซ่5ค่ะ ถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ถักโซ่5เหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไปค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมค่ะ ก็คือถักพอ1คอ5ครั้งรวบห่วงพร้อมกันลงบนหลักพอ1คอนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ พอได้เสร็จแล้วเราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราได้งานแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการถักโซ่5ค่ะ ถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องถัดไปคือช่องนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่5ค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องถัดไปตามตัวอย่างเลยนะคะ เราก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถักโซ่5ค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่แบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปเราจะเล่นช่องโซ่แล้วค่ะ เราจะไม่เล่นลายแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่5แล้วก็ ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ให้ถึงจุดมุมของดอกนะคะ นี่ค่ะเราก็ถักตามนี้เลย ถึงตรงนี้นะคะ ค่ะพอถึงตรงนี้นะคะเราก็จะถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบเดิมจนจบแถวที่10ค่ะ เราก็จะจบแถวที่10ด้วยโซ่5นะคะเราก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ จะได้งานแบบนี้ค่ะ อันนี้ในตัวอย่างคุณแคปจะไม่ได้จบที่โซ่5นะคะแต่ว่าเพื่อนๆถักโซ่5รอก็ได้หรือว่ารอขึ้นแถวที่11ก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาขึ้นแถวที่11กันนะคะแถวที่11คุณแคปจะถักโซ่5เพิ่มนะคะแต่ใครที่ถักไว้แล้วก็รอเลยนะคะ ถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไปนะคะเราทำแบบนี้หรือทำแบบเดิมจนถึงมุมดอกนะคะจนถึงมุมดอกถัดไปค่ะตามตัวอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆถักตามเลยค่ะ พอถึงตรงกลางมุมดอกแบบนี้แล้วนะคะให้เรานะคะถักโซ่5นะคะแล้วก็ถักพอ1คอ3ครั้งรวบห่วงพร้อมกันตรงกลางค่ะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ถักพอ1คอ3ครั้ง รวบห่วงพร้อมกันค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ขั้นด้วยโซ่3ค่ะ แล้วเราก็ถักพอ1คอ3ครั้งรวบห่วงพร้อมกัน ก็คือเราทำแบบเดิมนี้นะคะ อยู่ในช่องโซ่ช่องเดียวกันให้ได้ทั้งหมด3หลักด้วยกันค่ะ อันนี้เรากำลังถักหลักที่2นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะขั้นด้วยโซ่3ค่ะ แล้วเราก็จะถักหลักที่3นะคะ คือพอ1คอ3ครั้ง รวบห่วงพร้อมกันนะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ นี่คือแถวที่11นะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่5ค่ะ แล้วเราก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไป ก็คือเราจะไม่ข้ามช่องโซ่นะคะ เราจะทำแบบเดิมนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ เราจะทำแบบเดิมไปจนจบแถวนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่12 แถวนี้ง่ายมากเลยค่ะ เราใช้หลักการแค่ถักโซ่5ครั้งแล้วก็ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องถัดไปจนจบแถวนะคะ เพื่อนๆก็ถักตามคุณแคปตามตัวอย่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปพร้อมๆกันค่ะ ดูวิธีการลงช่องโซ่นะคะ อันนี้เป็นช่องโซ่ที่เราถักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราถักจบแถวที่12และจบดอกนะคะ จบดอกลายต่อดอกแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นการจบดอกที่1นะคะ ดอกที่1จะมีทั้งหมด12แถว ซึ่งแต่ละดอกก็จะมีทั้งหมด12แถวค่ะ เราก็ทำการตัดเส้นไหมนะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะไม่ทำให้งานของเราหลุดง่ายนะคะ วิธีการเก็บปลายไหมเราก็ทำง่ายๆค่ะนะคะ ค่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปค่ะ เราจะมาถัก ต่อดอกกันนะคะ ก็คือดอกที่1กับดอกที่2นำมาต่อกันเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูค่ะสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้มาถักลายต่อดอกด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต่อดอกกันค่ะ สำหรับแฟนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ มาทันวิดีโอนี้คุณแคปก็จะมีลิงก์การถักย้อนหลังไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในตอนที่1ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ